ครับผมก่อนหนึ่งก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอ่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมโอเคนะผมคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะผมสำหรับคนเล่นเกมเล่นแอปใครที่เสียเงินนะผมเราอยากรู้ไหมครับผมว่าเราอ่ะจ่ายเงินแอปตัวนั้นไปเท่าไหร่หรือว่าเราจ่ายเงินผ่าน App Store ไปเท่าไหร่แล้วในคลิปนี้ผมผมจะมาคำนวณ เงินที่ผมได้เติมไปในเกม Garena Free Fire นะผมโอเคไปดูกันเลยนะผมอ่ะอันดับแรกนะผมให้เราไปที่ Google Play ของเราได้เลยนะผมอ่ะ นี่ครับผมอ่ะ จากนั้นครับผมให้เราไปที่นี่ครับผมอ่าไอ้เนี่ยคลางของเราอะไปทางด้านขวาผมอ่ะ คลิกเข้าไปนะผมตรงนี้จะมีคำว่าการสมัครและการชำระเงินอะไรต่างๆแบบนี้ผมคือเราสามารถดูผ่านทางหลังบ้าน Google Chrome แบบนี้ก็ได้นะแต่ดูทางนี้มันจะสะดวกมากกว่านะผมอ่ะให้เราไปที่คำว่าการชำระเงินและการสมัครใช้บริการนะผมอ่ะ จากนั้นครับผมให้เราไปที่คำว่างบประมาณและประวัติการซื้อครับผมอ่ะให้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะผมโอ้โห พี่น้องครับและนี่แหละนะผมที่ เงินที่เราได้จ่ายไปนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอเลื่อนไปนะผมโอ้พี่น้องครับผมจะมา คิดของเกม Garena Free Fire อย่างเดียวนะผมคือหลายหมื่นนะหลักหมื่นอยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกัน ซึ่งผมเนี่ยได้ลองทดลองซื้อแอปมายากลนั่นเองนะผมก็คือปี สองพันสิบห้า นะผมก็คือนี่ครับผมอ่ะแต่เราจะไม่นับในจุดนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามา นับตั้งแต่นี่เกมเศรษฐีผมก็จัดไปเยอะนะ <laughs> ก่อนที่จะมารู้จักเกม ฟรีไฟ นี่คือผมจัดเกมเศรษฐีมามาเยอะเหมือนกันนะผมอ่ะ โอเคเกมเศรษฐีของเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะตอนนี้หลักๆก็คือผมมีเกมฟรีเอ่อ ฟรีไฟ กับเกมเศรษฐีอะที่ผมคิดว่าจัดหนักนะครับผมอ่ะวันแรกครับผมที่ผมเติมเงินเข้าไปในเกม Garena Free Fire ก็คือวันที่เนี่ยผมกันยาสามสิบ สองพันสิบแปดนะผมอันนี้คือครั้งแรกเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคิดไปพร้อมๆกันเลยนะผมอ่ะ โอเคอ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า บวกครับ หนึ่งเจ็ดเก้าอ่า บวกหนึ่งเจ็ดเก้า เพชรรายเดือนครับผมบวก สองเจ็ดเก้า บวก หนึ่งเจ็ดเก้าบวกหนึ่งเจ็ดเก้าบวกสามห้าบวกสามห้า ฟรีไฟบวกสามห้า บวกเก้าเก้าบวกสามห้า บวกสามห้า อ่าบวกสามสี่เก้าบวกหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าโอ้โหพี่น้องครับดูฮะโอ้โหพี่น้องครับอันนี้วังอะไรวะเนี่ยสงสัยมันต้องมีโปรโมชั่นอะไรแน่เลยดูดิวันที่ห้าเดือนธันวาเนี่ยสองพันสิบแปดจัดไปหนึ่ง เจ็ดห้าศูนย์ครับโอ้โหดูดิ <laughs> คือตอนงานคือตอนนั้นคือทำงานมีตังอะครับเนาะบวชสามห้าบวชสามห้า บวชสามห้าบวชเก้าเก้าบวชสามร้อยห้าสิบสามบวชสามสี่เก้า บวชสามสี่เก้าบวชหนึ่งเจ็ดเก้า บวชสามสี่เก้า บวชเก้าเก้าบวชหนึ่งเจ็ดเก้าโอ้โห บวชเก้าเก้าบวชสามห้าสามห้าบวชหนึ่งเจ็ดเก้า บวชเก้าเก้า บวชหนึ่งเจ็ดเก้าบวชสาม สี่เก้าบวชเจ็ดสิบเอ็ด โอ้โห <laughs> ไม่ไหวละดูบวชสามสี่เก้า บวก เก้าเก้าบวกสามสี่เก้าบวกเก้าเก้าบวกเก้าเก้าบวกเก้าเก้า บวกเก้าเก้าบวกเก้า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  โอ้โหดูดิ บวกเก้าเก้า สามห้า บวกสามห้าบวกเจ็ดสิบเอ็ด บวกหนึ่งเจ็ดเก้าบวกเจ็ดสิบเอ็ด บวกสิบบาทก็เติมอ่ะครับดูดิบวกสิบบาทบวกสิบบาทบวกสิบบาทบวกเจ็ดสิบเอ็ดบวกสิบบาทโอ้โห บวกสองเจ็ดเก้าบวกสองเจ็ดเก้า บวกหนึ่งเจ็ดสี่บวกสามห้า บวกหกเก้าเก้าดูดิ บวกเจ็ดสิบเอ็ดบวกสามห้าบวกสิบบาทบวกโอ้พี่น้องครับมาอีกแล้วครับโปรโมชั่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บวกหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์โอ้โหบวกสามสี่เก้า บวกสามสี่เก้าบวกสามห้าบวกสองเจ็ดเก้า บวกสามห้า บวกสามห้าบวกเก้าเก้าบวกสิบบาทบวกสามห้าบวกสามหก บวกหนึ่งเจ็ดเก้าบวกเจ็ดสิบเอ็ดบวกสามห้าบวกสามสามบวกหนึ่งเจ็ดเก้า บวกสามสี่เก้าบวกเก้าเก้า บวกเจ็ดเอก บวกเก้าเก้าบวกหนึ่งเจ็ดเก้า บวกหนึ่งเจ็ดเก้า บวกเก้าเก้า บวกสองเจ็ดเก้าบวกหนึ่งเจ็ดเก้าบวกสามห้า เจ็ดสิบเอ็ดนะฮะโอ้โหบวกหกเก้าพี่น้องครับบวกสามห้า หกเก้าบวกสามห้า บวกสามห้าโอ้ ตอนนี้พัดก่อนนะโอ้มีกะว่าจะพัดดูดิโปรโมชั่นหนึ่งเจ็ดไอ้นี่มาอีกแล้วบวก หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์โอ้โหดูดิไอ้นี่จัดยาวๆเลยอะหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์สองรอบเลยว่ะพี่น้องเป็นหมื่นแล้วอะครับดูดิบวชหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ บวชสามสี่เก้าบวชสามสาม บวชสามสามบวชร้อยห้าสิบบวชสามสามบวชสามสาม สามสามบวชเก้าเก้าบวชสามห้าบวกหกหกบวชสามสามบวชสามสามบวชสิบบาทบวชสามสาม โอ้พี่น้องครับอ่ะบวกหกแปด บวกสามห้า บวกสามห้าบวกสามห้าบวกสามสามบวกสามห้า บวกสิบบาทบวกหนึ่งเจ็ดเก้าบวกเก้าเก้า น่าจะหมดแล้วนะโอ้โหพี่น้องครับมา เรามาเท่ากับดูนะผมเท่ากับนี่คือเงินที่ผมเติมไปในการลีน่าฟรีไฟนะพี่น้องดูครับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทครับโอ้โหพี่น้องครับถ้าใคร ยังไม่มีตังหรือว่ายังเป็นเด็กน้อยขอตามพ่อแม่นะผมก็อย่าไปเติมเยอะนะครับผมพี่น้องอันนี้คือผมทำงานมีเงินเองนะผมแล้วหลังจากวันนี้ไปครับผมเราจะถองเกม Garena ฟีฟาย ให้ดูกันเลยนะผมผมจะไม่เล่นเกมอีกนี้ เกมบ้านี้อีกแล้วนะครับผมเพราะถ้ามีก็คือเราอยากเติมถ้าไม่เติมก็คือเราไม่สามารถสู้เขาไหวแบบนี้นั่นเองนะผมถองครับ เยดโด โอเคครับผมก็คลิปนี้จะประมาณนี้ผมพี่น้องครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ